ระวังตีนเด้อระวังตีนเด้อให้ระวังตีนเด้อ
ระวังตีนเด้อ
อุ้ย หักเลย หักเลยเห็นไหม
หัวเนี่ยหัวเล็กหัวเล็ก มันมีอย่างไกลเยอะก่อน เอาอะไรนี้บอกก็มาวางอะไรนี่พ่อ ทำไมไม่มาวางอะไรต้องไม้แป้นมาวางอะไรเนี่ย มันน้ำหนักเดียวกันไง มันน้ำหนักก็เดี๋ยวแป้นนี้ก่อนแล้วว่าเขาเนี่ย ฮะ เอามาหัก
เป็นมันบาง
เอาละ
อยู่ด้วยแหละผมกลัวลุกเข้าไปอีก มันไม่ได้เลย
ไม่มันบางไง ไม่เป็นมันบาง
เอาอะไรไหนแต่เอาอะไรนี่ค่ะ
ไอ้นี่มันจะ
แป้นเนี่ยมาวางมาวางให้นะ
เอา
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เอาวางนี่ก่อนวะ
เอาวางนี่ก่อนเดี๋ยวเอาไปหาไม้แป้นมาก่อน
ใช่มันไม่งั้นมันก็จิกหักอะไรอีก
บางทีหักมันลงจุดเดียวไปจุกนี่
เป็นมันบาง
มันก็
หนาเป็นสาม
หักผมบอกแล้ว
ไม่ใช่ถ้าวางนี่ก็เป็นอย่างนั้นไอ้ยกวางนี่มันลงอย่างงัดขึ้นมาเป็นมันบางไง อันนี้มันก็ตี
ไม่เป็นไรหรอกถ้าดีก็เอามาลองไว้เฉยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราค่อยประคองเอาได้อยู่
เราไม่หนาวางไง
เอาไป
เขา
เปลี่ยนแล้วนี่บอก
เออ
เปลี่ยนแล้ว
ใช่มัน
หนูไว้ช่วยกันนี่หนูไว้เด้อ
สบาย
ลงมาสาธุ
ถอย
ถึงไหม
มันต้องงัดเอาวาง
มันจะงัดได้ไหม
งัดได้ไหม
ผมกลัวมันจะกระดกมาเนี่ย มันต้องดึงมันถอยหลัง
เดี๋ยวโยก
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
เดี๋ยวเอาทีละ
เอาไม้มางัดกันแล้วก็
เดี๋ยวยกสอง
นั่นแหละนั่นแหละ
ฮัลโหลฮัลโหล
น้อยน้อยโอเคเอาหัวน้อยข้างซ้ายข้างซ้าย
อีกนิดนึง
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เอาไป
โอเคโอเค
ตีมาเลย
เอาปล่อยมาปล่อยมาช่วยกัน
ครับ
งามยังไทยแล้วกัน
โอ้ สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับเอา
แกะเลยนะครับอันนี้
แกะเลยกัน
ต้องแกะเช็คสีอยู่แล้ว
แกะ
เลย นี่ได้ละ ไปโฮมเนอะไปโฮมเนอะครับ เดียวเหมือนกันแล้วขาวหน่อย
ไม่อย่างหรอกก็เดี๋ยวขึงผ้าขึงอะไรจัดตกแต่ง เดี๋ยวหน่วยตกแต่งเขาก็ว่ากันไปเนาะ
พอหน้าพอตา
คนเล็ก
พอตาคนเล็ก
เลี้ยวน้ำมือ
เดี๋ยวเด็กเด็ดละ
โอ้ถ้าโล่งก็ยกจะง่ายแหละ
ได้ทำบุญใหญ่เนี่ยที่เขาต้องการสร้าง เราเนอะเป็นบุญนะ
ไม้แป้นเลยกับกูอ่ะ
พกลิฟต์มาช้อนได้เลย ช้อนได้เลยนะ
อากาศไม้แป้นอะไร
ใครเป็นใครได้ร่วมบุญเนี่ยได้ร่วมบุญใหญ่เนี่ยธรรมดานะ
ถ้าเขาจะยกมาหน้านะเอาพวกนี้
ค้น ไอ้หมูนี่ต้องเก็บไว้นะเนาะนี่ต้องเก็บไว้นะวันนั้นเนี่ย เนี่ยหมูเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไว้คุมใช่ไหม ไว้พวก
ที่เขาได้เก็บไว้นะเนี่ย
เดี๋ยวไป
เก็บศูนย์นะรถทะเบียนรถศูนย์
เป้าหมายเรามันเก็บมันผ้าเลยไว้เขาอย่าไว้ฟันมาหน้าว่ะ
ไว้ฟันก่อนเขาย้ายอ่ะ
หมดไว้แล้วเอาไว้เอาฝากที่ซุกเกิดไว้เอาห้องหลุม
เนี่ยเอาได้ไว้บนนั้นเนี่ยที่น้อยเนี่ย ได้ไว้บนนั้นเนี่ย ข้อเดียวมันจะได้
เอาไว้ไม่เรียกอ่ะ เป็นขนุนนะเทน้ำดามันเรียบ
วันหน้าผมก็ว่าเลย
นั่นนะเอาโซนไม่รู้เนาะ ไว้ใส่ ทุกขนาด มันยานได้ เขาหัวมันนี่นะ
โอ้อีลงเหรอ
มันใจอีกอ่ะ
แต่กลางมันโกงนะ
กลางมันโกง ถ้าใส่กลางก็มีโอเคแล้ว
ก็นานเนอะ เด้อสร้างของหมอเด้อ ได้แล้วเนี่ย
ย่อนขนาด
ต้องใส่ธรรมจักร
นักนะ นักเหรอ
ตอนนี้พระพุทธรูปปางปฐมเทศนา ได้มาถึงสถานที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้ ได้กุศลบุญทุกท่าน ทั่ว